ก็สวัสดีเช้ามืดนะครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ สองหก นะครับ หนองคายปลายทางกรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับ วันนี้ได้ คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองห้าศูนย์ ทำขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับสัญญาณออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วสถานีต่อไปสถานีรังสิตดอนเมืองและสถานีปลายทางนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาแต่เช้ามืดเลยนะครับวันนี้ ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ